ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ ออนทัวร์อยู่นะครับเนาะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ ออนทัวร์ครับถ้าได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้อนันต์ ออนทัวร์เหมือนเดิมพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็พา พ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่งงัวคือเก่าครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวคู่ต้นครับ พิกัดนะครับเนาะบ้านหนองคูล่องตำบลลำค้อมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเส้นทางเมืองพลแวงน้อยครับ มื้อนี้สิถ่ายกันอยู่สองหม่องครับเทิงคู่สานะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> ถ่ายกันอยู่เทิงคู่สาแล้วก็ นี่ครับแล้วก็ไปถ่ายอีกในคอกหมู่นึงอยู่ในคอกนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้คู่ต้นสิปล่อยแบบราคาแบบถึกๆเลยครับ สิปล่อยโละเลยพี่น้องเอาราคาสิเป็นจังไดครับก็สิพาไล่เบิ่งเทละโตเทละโตเลยนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านทั่วครับผม
นี่ครับ
มื้อนี้ก็ผมพ่อคือผมคือเก่าครับมื้อนี้
มื้อนี้หมู่หนึงอยู่เทิงคู่สา
แม่นครับ
หมู่หนึงอยู่ในคอก
แม่นครับอ้าย
ว่าหันลูกตัวนั้นแหละไปในคอกเข้าไปทายในคอกก็ได้เนาะ
แม่นครับเข้าไปทายในคอกก็ได้ครับ
อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งตัวแรกก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวแรกนี่เอาบักพ่อพันธุ์ก่อนครับนี่
ครับผม
บักใหญ่หนอกตั้งโจโก้มันจะสิ้นหลายแท้
ครับสิ้นหลายครับอ้าย
เอาเบอร์ที่หนึ่งครับตัวแรกได้พี่น้องเด้อวันนี้เบิ่งกันทั้งคู่สานี่ล่ะ สีแดงซ้ำจุ่มกุ้มดีโอ้บันท้ายหนาดีเนาะ
ครับผม
ได้สิ้นหลายเท่านั้นเนาะ
สิ้นหลายอ้ายนี่ลูกชายทศพลครับ
โอ้ลูกชายทศพล
ปีกับ2 เดือนแล้ว
ปีกับ2 เดือน
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบความสูงหลายปานใดครับ
ความสูง135 36บวกแล้วอ้าย
35 36
ครับ
อึ้งองศาดีเด้เนาะ
ครับผม
โอ้หนาดีหนาดีราคามื้อนี้สิเปิดรถเล่นบ่
เปิดรถเลยครับ
โอ้พี่น้อง
เนี่ยครับตัว
เบอร์ที่หนึ่งพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ได้เลยครับเนี่ยคุ้มฝูงได้เลยครับ
เปิดราคาหลายปานใดครับ
อันนี้25,500 บาทครับ
25,500
แม่นครับผม
ราคาเขาต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
โอ้
บ่ไกลส่งฟรีครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีหลายปานใด
ส่งฟรี150 กิโลครับ
150 กิโลแรกส่งฟรี
แม่นแม่นครับผม
นี่ครับพี่น้องโอ้หนาหนาตันๆเลยเด้อตัวนี้เนาะ
ตันเลยครับนี่
องศาดีขานี่เที่ยงดีเนาะ
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่
ขานี่เที่ยงเหยียดดี
ครับผม
เอาราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีอีกพี่น้อง การรับประกันอยู่นี่ก็รับประกันหมดซุแนวเนาะ
ครับผม ลูกทศพลมีใบมีหลอดครับ
ลูกทศพลมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเบิ่งกันทั้งคู่สานี่พี่น้องนี่ โอ้หนาหนาตันๆเลยเนาะ
ครับผม
พุ่นหางไง เป็นตาสิ้นหลายเนาะ
ครับผม
อ่ะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งเบอร์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคันมักเบิ่งอยู่อยากได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
เข้ามาต่อเลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับเด็ดเด็ดเลยพี่น้อง พี่น้องครับบาดเนี่ยมาเบิ่งกันอยู่หน้าคอกครับ
ครับผม
แล่นเข้ามาคอกหมดสุดโตครับ เอ้า มาเบิ่งชุดแม่ลูกเนาะเบอร์ที่สองเนาะ
เบอร์ที่สองครับ
ชุดแม่ลูก ลูกกระแดงแม่กระแดง
KF31 นะครับ
โอ้แม่
แม่เพิ่นเป็นลูก KF31
แดงครับ นี่บ่ลูกสาวเพิ่นน่ะคือลูกชาย
ลูกไส้ครับลูกไส้เป็นลูก ยังก็ล่ะช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
ครับ
ตัวนี้ลูกชายลูกช็อกโกแลต
แมนครับ
จักเดือนแล้ว
นี่ได้เข่า2 เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนกว่า
แมนครับ2 เดือนกว่า
ลูกตัวใดเพิ่น
ลูกตัวแรกครับผม
โอ้ลูกตัวตำอิด
แมน
คือแดงคักถึง
แดงคักแห้งไอ้
แม่สูงหลายปานใด
138นี่แหละครับ37 38 เนื้อหนังดีเพิ่นให้ลูกซื่อๆบ่ได้ใส่เข้าครับ
แม่สูงวาง 138 เข้า กับบ่ใส่ซำตัวนี้แม่ หัวโล้นหัวหลุนตัวนี้
แมนครับไอ้หัวโล้นครับ
หน้าแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่หน้าขาวครับนี่
แต่ว่าบ่มีปัญหาจากการส่งลูกหรอกครับ
ลูกบ่แดน
ลูกบ่แดนครับ
นี่ครับข้อเชียงขาก็ถือว่าสักก็ตรงดี
แมนครับไอ้
นุ่มงาม
นมงามครับ
โอ้ลูกเขาทาเด้อสีเนาะ
ครับผม
ราคาครับเบอร์2
ราคา 28,500 บาทครับ
นี่พี่น้อง 28,500 บาทครับมื้อนี้ขายโละ
ครับผม ครับ
โละออกไปเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
พี่น้องมาเป็นมันเลยก็ได้เนาะ
แม่นครับอู้หนังหนาดีอ้วนมากว่าเป็นสิครับนี่
แม่นๆงัวโพนดี
เพิ่นหนาเพิ่นหนาเพิ่นอันมีขาวกับซ้ำแต่ว่าให้ลูกบ่ขาวครับ
นี่
บ่มีปัญหา
หน้าแดงแต่ว่าหางบ่ดอก
หางบ่ดอกลูกกับบ่แดนบ่ดอกครับ
ลูกบ่แดงเด้อล่ะ
บ่แดนบ่ดอกครับปกติทุกอย่างกินยาดีหนังหนาดี
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดช้างว่าไปเลี้ยงแล้วครับเบาๆเลย
โอ้ตะกี้นี่ราคานี่ง้อแม่นี่หู
โพนดี
โพนดี5-6 หมื่นครับ
หัวลุ้นหัวลุ้นหัวลุ้นทำเนาะ
แม่นครับไอ้
ป้ากินหญ้าไหม
กินยาดีไอ้
ข้อขาเล็บนม
ครับ
ดีเด้อพี่น้องเด้อ นม โพนดีซ้ำ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่2ครับพี่น้อง
เบอร์ที่2ครับ
เครื่องดำปื้อๆติดเครื่องมาเต็ม
เครื่องมาเต็มไอ้
โอ้บดจัดบดจัดครับพี่น้องบดจัดๆเลย
บดจัดได้ไอ้หนังหนาดีอีกต่างหาก
ราคานี่พี่น้องเลยแดงๆเดี๋ยวบดจัดๆนี่ครับ
ครับ
เอากันอยู่หน้าคอกนี่แหละมือนี้เนาะ
28,500 ครับโคนดี
ต่อไปเบอร์ อันนี้เบอร์ 2เนาะ
เบอร์ ครับ
เบอร์3ครับบาดนี้เพิ่นนี่กินนม
ซื้อ2รุ่น3ครับเนี่ย
ซื้อ2รุ่น3คือแม่เพิ่นทับอีหยังไว้
แม่เพิ่นผสมโคมโตไว้ครับ
แม่ผสมโคมโตไว้จักผ่านจักรอบแล้ว
แม่สิพานสิเข้า2 รอบแล้วครับไอ้
แม่โคมโตสิผ่าน2รอบแล้วกับพ่อใดครับโอ้กับโคมโตเนาะ
โคมโตครับไอ้
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
โอ้แม่145เห็นได้
แม่สูง145เห็น
แม่นครับ
ความสูงนี่104เท่าไหร่
145ขึ้นอันนี้เขาตีไปต่ำๆเลย คันเพิ่บ่ว่า150ครับ
145 นี่เห็นแท้ เห็นแท้เนาะ
เห็นแท้ลูกอ้วนดีอีกต่างหาก
วันนี้ ลูกได้จักเดือนแล้วนี่
โอ้ลูกสี่เข่า6 เดือนแล้วครับ กินนมอยู่พุ่น
ลูกสิเข้า6 เดือน
แม่นครับ
คุมกินนมแม่อยู่
ครับ
แม่ก็คุมตัวไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โคมโตไว้แล้วครับ
ติดบ่ติดพี่น้องผู้เล่นเอาเนาะ
แม่นครับโอ้ลูก
เพิ่นเป็นงัวเขางอบๆเด้อครับนี่
นี่แหละงัวเขาบีให้ลูกงามไอ้เอ้ย
งัวเขาบีงัวเขางอบให้ลูกดีอันลูกคุมกินนมอย่างเดียววะ
ครับ ครับงามงามคู่นี่ไอ้ใหญ่เต็มกอเต็มกล่องเลยลูกอ้วนดี
ลูกอ้วนลูกขี้ดื้อซ้ำเนาะ
ลูกตัวแม่ ครับลูกอ้วน
ลูกตัวแม่
ครับผม
โอ้อ้วนงามตึงขึ้นมานี่แม่นเลยล่ะ
ครับผม
เบอร์ที่3เนาะ
เบอร์ที่3ไอ้วันนี้มี4เบอร์
ราคาแหลมเลยครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ 28,000 บาทครับ
28,000พี่น้องในแม่ลูก
ซื้อ2รุ่น 3ด้วยครับเด้อลูกแม่คู่นี้
ไปเลย ซื้อ2รุ่น3แถมต่อได้อีก
ครับ ต่อได้อีกครับผม
ส่งฟรีอีก
ส่งฟรีอีกครับมื้อนี้
ก็ถือว่าราคานี่ถือว่า ถูกด้วยเนาะ
ครับต่อได้ครับโอ้ลูกเพิ่นซื้อ2ได้3มันบ่ซ้ำจอยเด้ครับลูกเพิ่นกินนมเนาะจังว่าแหละเนาะนี่ แล้ววันนี้งัวเขามันก็บีนะจังน้อยแต่ว่ามันให้ลูกงามลูกตัวแม่อีกต่างหาก
โอ้ยมันแต่ให้ลูกดีว่ะ
ให้ลูกดีครับนี่งัวสีนี่ให้ลูกแดงอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
สีงามสุดเนาะ
ครับผม
สีงามใช่ไหมพี่น้อง
ครับแต่ว่าขนหางเพิ่นสิหน่อยจักหน่อยครับ
อ๋อแม่เพิ่นเนาะ
แม่นแต่ว่าบ่ได้ขาดเด้ครับขนล้นซื่อ
คนหางบ่อู้รั่ว
ครับ
โอ้ง่ายซะนมแต่ว่านมดี
นมดีนมดีครับ
นมดีสีงาม
ครับ
ให้ลูกก็ดีเนาะ
แม่นครับอ้าย
กินหญ้าดีสุดโตว่ะ
กินยาดีครับ เบิ่งได้ครับนี่
พี่น้องเด้อครับเด้อเห็นแล้วมักจากได้ครับโทรมาหาคุณต้นนี่แหละครับ
ครับ
ตามเบอร์โทรผมขึ้นไว้นี่ละเนาะพี่น้องเนาะ โทรมาต่อเอาครับ
ตัวมาต่อเอาได้ครับผม
ขายโละเลยมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ที่4ครับ
เบอร์ที่4ครับ
แม่หนานู่นตุนดีเนาะเขากวางๆ
ครับผม
ชุดแม่ลูกลูกแม่นบ่
ชุดแม่ลูกลูกแม่แม่นี่อยู่น้ำผมโดนแล้ว
แม่นี่
ครับผม
โละออกเลยชุดเนี่ย
เอาไปเลยครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงครับ
ลูกแม่ลูกที่ไหนเพิ่นนี่
อันนี้ลูกที่2ไอ้
ลูกที่สองได้จักเดือนแล้วครับ
ลูก4 เดือนกว่าสิเขาหาเดือนแม่เขาผสมเสียได้เขาเดือนแล้ว
ผสมอย่างแม่
ผสมโคมโตครับ
อ๋อ แม่นี่สูงหลายไปไหนเนาะแม่
โอ้แม่สูง145ขึ้นครับ
สูง115บวกเนาะ
แม่นครับแต่ว่าพอสิจ้อยแน่จักหน่อยแต่ว่าบ่เป็นหยังครับให้ลูกส่งลูกสีแดงสีแดง
ส่งลูกให้แดง
คุณเชื่องดีลูกกับคุ้มกินนมแม่น
แดงช้ำๆเลยเนาะ เปลี่ยนเมียซ้ำ
ลูกคุ้มกินนม
เอาครับถือว่าแม่กับโครงสร้างดี
โครงสร้างดีไอ้
อันนี้ลูกเพิ่นคุ้มกินนมอยู่เนาะ
ลูกขึ้นคุ้มกินนมครับ
เบอร์ที่
เบอร์ที่4ครับผม
ครับราคานี่เปิดรับเลยครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 25,500 บาทครับ
25,500 บาท
แม่นครับ
ต่อรองดีอีกด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นต่อรองได้อีกครับผม
25,000ต่อรองนี่ส่งฟรีอีกไหม
ส่งฟรีอีกครับผม
นี่ครับ
ลูกตัวแม่อีกต่างหาก
ลูกแค่นี้เด้
ลูกงามลูกงามครับ
เห็นแม่นยาดีๆนี่เนาะ
แม่นครับ
ผู้ยาดีๆเนาะ มันลูกคุ้มกินนม
ลูกคุ้มกินนมมันครับ
บ่แม่นมันสิเซาให้ลูกกินนมติ
มันบ่อยากให้ลูกกินนมแล้วครับเพราะว่าเพิ่นอาจสิติดท้องก็ได้
เออเพิ่นน่าจะติดท้องเนาะ
แม่นครับเพิ่นบ่อยากให้ลูกสาวเพิ่น
ลูกก็ขี้ดื้อขี้ดื้อเด้อครับลูกตัวนี้
แม่นครับ งามงามไอ้นั่น
นี่แหละไปคุณเอาพี่น้อง
คุณเอาไปผู้ใดมีหญ้ามีหยังครับเอาไปใส่หญ้าใส่ เพิ่นได้สีเหลืองสีเหลืองหยังแล้วคุณดี เอาไปเลี้ยงเอาไปใส่หญ้าใส่ข้าครับบ่ต้องห่วงครับ ใหญ่ขึ้นมานี่
แดงแน่นหนานี่โอ้กำไรมาเลยเนาะ
แดงครับ แม่นครับผม
หมูนี่คุณใหญ่ไว้สำเร็จหมูหน่อย
ครับผม
คุณใหญ่ไว้
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเบอร์หนึ่งครับเดี๋ยวผมสิไปให้เบิ่งเป็นแม่ลูกแม่ท้องละครับ
ครับผม
ครับผม ครับ
ครับพี่น้องครับบาทนี่เป็นงัวแม่ม่านนี่พี่น้องนี่เบอร์สุดท้ายเห็นบ่
แม่นเบอร์สุดท้ายครับ
เบอร์ที่5เนาะ
เบอร์ที่5ครับไอ้
เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ผสม KF31 ไว้1 เดือนผสมกับผมนี่ครับ
โอ้ผสมอยู่นี่เลย
ผสมอยู่นี่เลยครับ
ก็สิว่าท้องนี่มันบ่ขึ้นอีก
มันบ่ขึ้นอีกนี่ใบผสมครับอันนี้ผสมแท้ผสมจริงครับผม
เอาพี่น้อง บ้านรับประกันดอกแต่ว่า
ครับ
คิดว่ามันน่าจะติด
น่าสิติดแล้ว
คันแม่นติดลูกใดในท้อง
ลูกสองครับผม
ลูกสอง
ลูกงามแห้งครับ ลูกตัวแรกงามแห้ง
หัวโล้นนี่เห็นบ่
หัวโล้นหัวโล้นครับไอ้
โล้นธรรมชาติเลยเด้นี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องโล้นธรรมชาติครับนี่
หัวโล้นไอ้หัวโล้นหัวโล้น
โอ้สวย
มีใบด้วยครับ ใบหลอดครบครับ
ใบลูกพ่อใดเนี่ย
ลูก KF31ครับ ผสม KF31ไว้
ผสมอยู่นี่เลย
ผสมอยู่นี่เลยครับผม
ลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สองในท้องครับ
พี่น้อง
ในเดือนผสมวันที่19ครับมันนี่ก็เดือนกว่าแล้ว
ครับ โอ้บ่ขึ้นดีเทียนบ่
บ่คืนอีกจักเทื่อเลยครับ
แล้วก็บ่มีอาการจังใด
บ่มีอาการใดๆครับ
แสดงว่าน่าจะติด
น่าสิติดครับผม
เอาครับงามๆแบบนี้พี่น้อง
ครับ
คันแม่นอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นรุ่นเอา KF ในท้อง
โอ้ให้ลูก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 เด็ดแห้งครับ
ลูกในท้องมูว่าเป็นตัวใด
แม่นครับ
เครื่องดำปื้อๆครับ เครื่องดำล่ำ
เครื่องน้ำปื้อๆไม่ต้องห่วงครับ
คอแข้งขาก็ถือว่าเล็บก็ถือว่าดี
ครับผม
ข้อดีเล็บดี น้ำไต้โอ้หนาหนา
ครับผม
นะครับหนาดีได้น้ำไต้
ครับผม
นมก็ถือว่างามเนาะ
ครับผม
เล็บหนาถือว่าสักดีพี่น้อง
งามไงงาม
ข้อก็หนา
ครับผม
มีห้อยเป็นเล็บปีแต่ว่าสะเก็ดมันออกหมดแล้ว
มันเศร้าเบิดแล้วครับ มัน
เศร้าหมดแล้ว
บ่ลงลึกครับผมนี่ เห็นบ่นี่ มันมีแค่เราก็หลุดออกแล้วเรียบร้อย
แค่อยู่หนังๆมัน
ครับผม
ครับ เบอร์สุดท้ายครับสวยๆ
แม่นี่ผสม KF31ใบ อยู่น้ำผมมี ผมให้เบอร์เบิ่งใบก้อนก็ได้
เอาถามมึงไปแป๊บนึงเนาะครับเนาะ
นี่ครับ ใบนี่ครับผสมแม่แดงโล้นเนี่ยผสมอยู่กับผมเลย
นี่ครับใบ
ผสมอยู่กับผมเลยครับเนี่ย
วันที่9วันที่19เดือน 6ปี67เดือนที่แล้ว
19เดือนที่แล้วครับ แม่นครับ
มือนี่ก็
22 23แล้ว
เดือน7นี่เดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง
เดือนกว่าแล้วครับ
น่าจะมีอาการติดซื้อหมอมีครบ
ครบครับ อันนี้ผสมกับผมเคลือบไว้ให้ย่างดีเรียบร้อย
เคลื
คันใบเคลือบออกไปจากนี้ออกจากฟาร์มผมแท้แน่นอน
อบให้ย่างงาม
เคลือบให้ย่างดีครับ
โอ้ KF31 พี่น้องรุ่นเอา
KF31ครับ
อ่ะบาทเนี่ย
ครับ
ราคาครับ
เปิดไปที่ 32,000 บาทครับ
32,000
32,000 บาทต่อรองได้ครับ
นี่ครับ 32,000 พี่น้อง
ครับผม
ได้ไปรุ่นเอาเลย
ใส่ใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
ออก
ย่าอาลาด
ลูกจักสิเป็นตัวเมียตัวผู้เนาะแต่ว่าน่า
ครับ คุณเลี้ยงหนาหนาหนาลึก
แต่บ่ได้รับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันน่าจะติดจังซี่ไหม
ครับผม น่าสิติดแล้วล่ะน่าสิบ่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่น
พอ บ่มีอาการ
บ่มีอาการอีหยังแล้วนี่
แม่นี่ก็แดงคักแดงแน่
ครับผม แดงครับครับ
<laughs> เอาท้ายสุดครับบาทเนี่ยเบิ่งกันน้อยๆครับมื้อนี้
ครับ เอาอีกจักเบอร์บ่แม่ท้องครับ
ฮะ
สาวท้องแรก
แล้วแต่ครับ
หัวโลนนึกกันอีกจักเบอร์ก็ได้ครับ
เอ
เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งอีกจักเบอร์
อารออีกเบอร์นึงก็ได้ครับเพราะว่างัวโคต้นหลาย
ครับผม แม่น
<laughs> ขายโลขายโลครับ
ขายออกให้พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงครับ
ครับพี่น้องครับบัดเนี่ยสุดท้ายแท้บ่
สุดท้ายเลยครับบัดเนี่ย
<laughs> มันมีแต่งามๆครับ
ครับผม
ก็สีขายโลนี่
ผู้เฒ่าบ่สำบาย
คืออันคนเลี้ยงให้
ครับ
บ่สบายปานใดผู้ต้นก็เลยอยากขายโลทิมไป
ครับบ่สำบายเราเป็นไข้ ครับผม
หามาทีละน้อยเอาเนาะ
ครับผม
บัดนี้ ตัวนี้เป็นงัวท้องจังไดครับ
สาวทองแรกครับ ช็อกโกแลตครับ
สาวท้องแรกท้องกับช็อกโกแลต
ครับ
หลักฐานมี
หลักฐานมีใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบความสูงครับแม่นี่
ความสูง145ขึ้นครับ
ความสูง115ขึ้นหัวโล้นธรรมชาติแท้แต่ง
หัวโล้นครับหัวโล้นแต่งครับไอ้
โอ้แต่งไว้แต่น้อยๆเนาะ
แต่งไว้แต่น้อยแล้ว สาวทองแรกเม็ดสีดี
สีนี่งามแห้งนะครับสีเด็ดๆเลยพี่น้องเบิ่งราคาเปิดหลายปานใดครับ
งามงามงาม แม่นี่เปิดไว้จุด42,000ครับ
42,000
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยแม่นี่เนาะ
ครับผม
เลือดหลายเลยครับเลือดสูง
เลือดไหลครับ อันนี้เพิ่นว่าเป็นลูก CY 906แต่ว่าบ่ได้ใบ
เลือด
แต่ว่าบ่มีใบมา แต่ว่าใบผสมนี่มีครับ ใบผสมมีครบครับ ท้องครับ ช็อกโกแลตได้ 4 เดือนกว่าจะเข้า 5 เดือน
ท้องรับประกันท้องอยู่
รับประกันท้อง 4 เดือนกว่าครับ ลูก CY เหรอครับ อ้าย ผมมันดังข้างหลัง
ตัวนี้ลูก CY บ่
ลูก CY ครับ CY 096
โอ้ ตัวนี้เป็นทายาทของ CY 096 สำเร็จ
แม่นครับ
โอ้ เด็ดเด็ด
เด็ด สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้อง โอ้ แดงคักมื้อนี้เนาะ
แดงแดงแดง มื้อนี้มีแต่แดง
มื้อนี้มีแต่งามๆเด้ครับพี่น้อง
ครับ
แดงซ้ำๆเลยมื้อนี้
ครับ
อยากเสียดายอยู่แต่บ่อยากเก็บ
อยากเสียดายอยู่ แต่ว่าอันยามผู้เฒ่าเพิ่นบ่สำบายก็เป็น
บ่มีผู้เลี้ยงให้เนาะเอาธรรมดาครับ
แม่นครับ
ธรรมดา บ่มีผู้เลี้ยงให้เนาะ นี่เด้อครับเด้อ
ครับ
โอ้ย
ยืนก็งาม
งามงามครับพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สวยครับ สวย มื้อนี้
อ่ะครับ เดินทางจุดสุดท้ายมีหยังอีกบ่ครับ
ครับ บ่มีแล้วครับ มื้อนี้ก็เปิดราคาครับ มีงัวอยู่เรื่อยๆ ก็มื้อนี้ก็เอางัวงามมาให้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ครับผม
เกือบหมด บ่แน่คลิปหน้าอย่าเอาไปหมดเลยก็ได้
ครับผม
เอา พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะ
ครับ
ครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะ
ครับ
อยู่นี่ผมอนันต์ ทัวร์โคต้น สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ